คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบอลเดย์ครับในช่วงสองตัวชัวร์นะช่องไปกับแจ็คบอลทูเดย์ครับสำหรับวันนี้นะครับในวันอังคารที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับโปรแกรมฟุตบอลต่างประเทศวันนี้ครับก็มีที่คู่น่าสนใจอย่างกันหลายรายการเลยไม่ว่าจะเป็นศึกฟุตบอลลีกครับของอังกฤษ เดเอฟโพคานะครับฟุตบอลเยอรมันหรือจะเป็นฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันโชซิดาอิตาลีนะครับและใครชื่นชอบนะครับในรายการฟุตบอลนักเรียนเจ็ดสีหรือรายการฟุตบอล บี จี พี ยู ครับและฟุตซอลฟุตบอลซอลครับฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียซึ่งมีทีมชาติไทยเนี่ยลงทำการแข่งขันกันด้วยครับเรานะครับได้มีแนวทางนะครับที่วางไว้ให้นะครับซึ่งฟุตบอลรายการชิงแชมป์เอเชียและรายการฟุตบอล บี จี พี ยู ครับฟุตบอลนักเรียนครับจะเริ่มลงทำการแข่งขันตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปเลยก็สามารถกดไปนะครับ ก็สามารถครับกดรับแนวทางกันได้ครับที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์ครับหรืออีกหนึ่งช่องทางครับแอดไลน์ แอท เอฟ ที หนึ่งเก้า ครับเราไม่ได้มีดีแค่ฟุตบอลยุโรปครับเรายังมีดีในเรื่องฟุตบอลฟุตซอลฟุตบอลนักเรียนกันด้วยครับก่อนที่ฟังสองตัวชัวร์หน้าช่องวันนี้ครับอยากให้ทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ชูช่องทางของบอลทูเดย์ครับเพื่อไม่พลาดการติดตามบทวิเคราะห์ดีแบบนี้ไปกันทุกวันครับเดี๋ยวเริ่มที่คู่แรกในศึกฟุตบอลลีกครับนะครับรอบรองชนะเลิศกันแล้วครับนัดนี้เป็นนัดที่สองครับอาร์เซนอลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเชลซีนะครับทีมศึกร่วมลอนดอนด้วยกันครับนัดแรกครับอาร์เซนอลกุมความได้เปรียบ นัดแรกนะครับอาร์เซนอลครับกุมความได้เปรียบครับสามารถบุกชนะเชลซีได้สามประตูต่อสองวันนี้ครับขอแค่ไม่แพ้เชลซีครับก็จะได้ผ่านเข้าชิงชนะเลิศครับและวันนี้เงื่อนไขของอาร์เซนอลครับต้องการชนะหนึ่งประตูถึงจะได้ชูกำปั้นครับตามสถิติ head to head ครับเจอกันมาเนี่ยต้องบอกว่าเก้านัดหลังสุดอาร์เซนอลเนี่ยไม่เคยพลาดท่าพ่ายให้กับเชลซีและการเล่นในบ้านครับสี่ครั้งห้าครั้งหลังสุดครับอาร์เซนอลครับสามารถเอาชนะเชลซีได้ทุกครั้งเลยนัดที่ผ่านมานัดล่าสุดนะครับก็สามารถเอาชนะได้สามประตูต่อสองส่วนห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยแพ้ให้กับแมนยูเพียงแค่ทีมเดียวส่วนเชลซีนะครับแพ้ให้กับยูคาสเซิลและก็แพ้ให้กับอาร์เซนอล นั่นเองครับซึ่งผมมองว่ารูปเกมวันนี้นะครับเชลซีเนี่ยต้องการผ่านเข้าไปสู่นัดชิงชนะเลิศเนี่ยจะต้องดาหน้าบุกอย่างเดียวครับเพื่อเอาชนะให้ได้ครับไม่งั้นครับต่อให้แพ้เท่าไหร่ครับก็ตกรอบทันทีครับผมมองว่าเชลซีครับยังไงก็วิ่งสู้ฟัดอย่างแน่นอนแต่ข้อเสียของเชลซีนะครับคือการเสียประตูแทบทุกนัดเลยและถ้าการมาเสียประตูให้กับอาร์เซนอลครับจะทำให้เสียเปรียบมากๆครับเพราะตอนนี้อาร์เซนอลครับกุมความได้เปรียบในนัดแรกครับแต่ยังไงก็ต้องเปิดหน้าสู้ครับถ้าไม่เสี่ยงครับก็ไม่มีโอกาสที่จะผ่านเข้าชิงซึ่งผมมองว่าการที่เปิดเกมแบบนี้ครับจะเข้าทางอาร์เซนอลเพราะอาร์เซนอลครับมีเกมรับที่เหนียวแน่นและมีการเข้าทำที่หลากหลายสุดท้ายแล้วครับจะเป็นอาร์เซนอลครับเปิดบ้านเอาชนะเชลซีได้แบบสบายๆและผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศอย่างแน่นอนครับคู่แรกครับเลือกเชียร์ไปที่อาร์เซนอลกันได้เลยครับส่วนคู่ที่สองนะครับในศึกบอลในเอฟเอโพคานะครับรอบแปดทีมสุดท้ายครับเป็นคู่ระหว่างเลเวอร์คูเซ่นพบกับซังเปาลี ผลงานในลีกของเลเวอร์ครับตอนนี้อยู่อันดับหกถือว่าผลงานดีมากๆครับส่วนซังพลีนะครับอยู่อันดับสิบหกเลยผลงานเนี่ยต้องบอกว่าย่ำแย่มากๆครับเพราะห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาของซังเปาลีครับไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยครับแพ้ไปถึงสามเกมทำให้วันนี้ครับผมเชื่อว่าซังเปาลีเนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่เต็มร้อยครับเพราะว่าเก็บเล่นตัวจริงเนี่ยเอาไว้ลุ้นหนีตกชั้นดีกว่าตอนนี้ยังอยู่ในโซนตกชั้นโซนสีแดงด้วยครับถ้าการผ่านเข้ารอบไปนะครับจะทำให้มีโปรแกรมหลากหลายนะครับโอกาสที่จะตกชั้นก็สูงนะครับผมบอกว่าวันนี้ครับอาจจะไม่ได้ใส่เต็มร้อยเหมือนกับเลเวอร์คูเซ่นผมว่าการที่เลเวอร์ได้เล่นในบ้านด้วยก็ได้เปรียบอยู่แล้วบวกกับเงื่อนไขครับถ้าชนะหนึ่งประตูเนี่ยยกเย้าจบเย้ากันไปแต่ถ้าชนะสองประตูจะได้ชูกำปั้นครับจะเป็นฝ่ายเลเวอร์ครับบทอย่างอยู่ฝ่ายเดียวอย่างแน่นอนครับการเจอกับซังปาลีผมมองว่าเป็นเรื่องง่ายๆมากในวันนี้ครับเพราะซังปาลีครับอาจจะไม่ได้เต็มร้อยด้วยบวกกับปาขุมกำลังเนี่ยก็เป็นรองเลเวอร์อยู่แล้วครับวันนี้ครับเลเวอร์จะสามารถเปิดบ้านชนะซังปาลีมากกว่าสองประตูอย่างแน่นอนครับสองทีมน่าชอบวันนี้ครับขอเลือกเชียร์ไปที่อาร์เซนอลและเลเวอร์คูเซ่นจะสร้างความประทับใจครับให้กับ เอฟ ซี แจ็คบอลเลแกนอนและใครอยากได้แนวทางชุดฉบับเต็มครับไม่ว่าจะเป็นรายการฟุตบอลนักเรียนฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียหรือจะเป็นรายการฟุตบอลยุโรปรอบดึกรอบเช้าครับบาสเกตบอลเราจัดให้ครับแนวทางของเราครับมีเข้ามากกว่ามีหลุดสุดประทับใจไปกับแจ็คบอลเลกันด้วยครับวันนี้ฝากกันนะครับให้ทุกระบบจบที่แจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไลฟ์